นึงอ้าวจบไปเกมต่อไปตอนนี้ผมเป็นเด็กน้อย และแมปนี้ก็ไม่คุ้นเคยอีก อ้าวอย่าบอกแล้วมีแล้วก็อย่าบอกนะว่ามีเราแค่สองคนอ่ะ ไอ้นี่ก็ถือประแจ แมปมันสั้นว่ะ พี่หมีสีเขียว เขียว โหโคตรเขียวอ่ะ ถ้าอยู่ในพื้นสีเขียวแม่งกลมกลืนจัด อ่ะ กุญแจสีดำประตูตรงนั้นพอดี นี่ก็ตามติดตูดอยู่แค่นั้นแหละ เอาเอายังไม่มีรหัสเหรอ เอาแล้ว ประแจเอ้า แม่งเอ้ยคนนั้นก็โดนไล่ล่าอยู่นั่นแหละ เราไปช่วยเพื่อนยังไงดีหาจังหวะให้พี่หมีมาสนใจเรา ดึงความสนใจ อ่ะมามามาพี่หมีมามาคนกัน ไล่ล่าอย่างกับเงาอย่างกับเจ้ากรรมนายเวรไอ้น้องมานี่พี่หมีตามข้าสิ มาสนใจข้านี่สิข้าหอมหวานอร่อยนะ ดูก่อนเผื่อแถวนี้มีกุญแจ ไม่มีกุญแจนะอ้าวทำไมเพื่อน ตุ๋ยตรงนั้นคนหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรพิเศษเปล่าเอ้าไม่มีสำรวจสำรวจเออสำรวจ เด็ดปุ๊บ เฮ้ยพี่หมีติดบั๊กวะเนี่ยโอ้ไลล่าแล้วเออเคยโอเค เราดึงความสนใจเรียบร้อยแล้วอ้าวเพื่อนนายไปจัดการที่เหลือ โอเคเพื่อนก็ไปแล้ว เพื่อนมาใหม่อีกคนหนึ่ง ตุ้ม ได้กุญแจอะไรวะ โอเคกุญแจ สีอะไรวะไม่รู้ช่างแม่งเหอะ เอาเร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อนเรากำลังดึงความสนใจให้อยู่เพื่อนนายจัดการสิอันนี้ก็เล่นอยู่ได้เวลาเหลือสามนาทีจะหมดแล้ว เราดึงความสนใจอยู่ ไป เข้ามาตรงนี้เข้าได้ไหมโอเคเข้าได้พี่หมีเข้ามาไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยพี่หมีมันจะเข้าได้วะแอบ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 มานี่ดีกว่าโอ้ยติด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  <laughs> เกือบเกือบตุ๋ย เอาไอ้นี่ก็เล่นอยู่นั่นแหละตบไปโดนโดนโดนเล่นอยู่นั่นแหละโอ้ย หรือว่าไม่รู้วะช่างแม่งเหอะเราเป็นคนถือกุญแจเองงานนี้ ไป เพื่อนดึงความสนใจให้หน่อยโอเค ดีมาก very good very good เราจะทำ ผลงานให้เองนายดึงไปก่อน โอเค เตรียมตัวชนะเลยเพื่อน เพื่อนกลับมา กลับมา เราจะเปิดประตูให้ ปึ๊บปึ๊บโอเคหันหน้ามาเพื่อนมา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 เอา เฮ้ยเพื่อนตุ๋ยแล้วเอาเพื่อนเอาเสียใจ <laughs> แม่งช่วยเพื่อนไม่ได้โอ้ยเกมต่อไปน้อง มา แบบนี้เหรอ ขอโทษนะมีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่มีห้องอัดเสียงเออ อ่าโอเคกุญแจสีขาวไปเปิดเปิดประตูเลยตรงเนี้ย เจอเปล่า เรามีกุญแจสีชมพูเออเราจำได้ว่าประตูเอ้ย ลิ้นพันกัน ประตูชมพูอยู่นี่เออ เดี๋ยวกุญแจเขียว โอเคได้มาละ อืม เรายังไม่เจอพี่หมีเลยเอ้า หีบเขียวอยู่ตรงนี้พอดีโอเคปุ๊บ โอเคเรายังไม่โดนแย่งนะ อืมแล้วแล้วกุญแจนี่มันอยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เจอพี่หมีเลยพี่หมีอยู่ไหนวะ ไม่เจอก็ดีแล้วเราจะได้ทำภารทำภารกิจ ง่ายๆเอ้ากุญแจขาวอยู่ไหนวะ นี่ก็ล่อตีนพี่หมีจริงๆ อ่าโดนตบโดนตบเรียบร้อยพี่หมี พี่หมีตบตบอีก จากมันเคียวมอคิเคียว ไอโดนหนึ่งก็มอตาเคียวเออ <laughs> อ้าว ทางตันมาเนี่ยออกได้ปะเนี่ย นั่นมันหีบสีอะไรวะช่างแม่งเหอะ ไป วอตาเคียว อีกดอกหนึ่งก็ฮาบรีบอฮาบรีบออ้าวฮาบรีบอแล้วเว้ย <laughs> ไอ้แปดเอ้า ตุ๋ยแล้วเหรอโอ้โห อ่ะเดินอ้อมเดินอ้อม เฮ้ยนายอย่ามานะเว้ยตุ๋ยนะโดนพี่หมีตบเอานะ ตบเกรียนเด็กน้อยอ่ะเออนี่พี่หมีวางน้ำผึ้งดักซะด้วยคิดว่าเราคิดว่า หนูน้อยหมวกหมีคนนี้จะกลัวเหรอครับพี่หมี พี่หมีไม่กลัวหรอกนะ อ่าเดินอ้อมทีนึงเดินอ้อมทีนึงรอดได้จ้าแค่นี้จิ๊บจิ๊บเออคิดจะกลัวเหรอไม่กลัวหรอกนะ <laughs> โอ้โหนี่มัน โอ้วางแคบดีว่ะ ช่างแม่งไปเอาพี่หมีเข้าประตูนู้นแล้วโอกาสนี้แหละ เราไปเอาหีบนั้นดีกว่า โอ้ โอเคเจอแล้ว ปึ๊บเจออะไรเอ้ากุญแจดำ กุญแจดำมันอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้วะเอ้า อืมช่างแม่งเหอะถือถือกุญแจดำนี่แหละ ไปดูก่อน มันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย เออหีบดำหีบดำเอ้ยมันน่าจะไม่ใช่หีบดำนั่นจะเป็นประตูผ่านมาดิเจอพี่หมีไปดิพี่หมีดักข้างหน้า ไม่เป็นไรเราก็จุกวนต่อไปน้องไม่กลัวหรอกนะโอ้โหพี่หมีก็ดักเราเหมือนกัน เฮ้ยอย่ามาสนใจเราสิไม่เอาไม่เอาอ๋อไปที่เดิมเหรอโอเคไปที่เดิม อ่าดูลาดราวก่อนว่ามันจะแอบมาไหมอ่าแน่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 พี่หมีพี่หมีอยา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  เจี๊ยบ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  เออเปิดประตูโอ้รอดแล้วงานนี้ <laughs> รอดแล้วเจ้ เอาละรอดแล้วจ้ารอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วเราเดินแหลมแหลมหน่อยนี่ติดน้ำผึ้งโชว์เลย อ่ะพี่หมีออกมาแล้วเว้ย พี่หมีออกแล้ว เดิบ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 นี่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 รอตีนรอตีนพี่หมีให้พี่หมีโกรธแค้นให้พี่หมีโกรธแค้นคนนี้นี่เนเจ๊นี่นี่นั่งอยู่นั่งยืนมาแล้วพี่หมีมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว แล้วก็จุกบนไป เออคงจะจบแล้วแหละถ้าใครชอบคลิปผมก็กดไลค์นะขอร้องขอกดไลค์กดติดตามคนละไม้คนละมือเถอะแต่ละคนนะครับผมขอร้องขอร้องมากๆบ๊ายบายแล้วผมจุ๊บจุ๊บ